เวลาที่เราทำ skill ในลำดับต่อไปเนี่ยนะฮะ สิ่งสิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือว่า เราไปลงรายการทักษะ นะครับลงรายการทักษะ ในระดับต่างๆของพนักงานเนี่ยใน Skill Record Skill Record เนี่ยเป็นเอกสารพื้นฐานที่เราจะทำเลยนะครับ Skill Record เนี่ย ในหลายๆองค์กรเนี่ย ก็จะ ทำมันเป็นโปรแกรมอะแต่โปรแกรมของของ เอช อาร์ เราอะปัจจุบันเนี่ยไม่แน่ใจว่า support ถึงขนาดที่ให้เราลงรายการ Skill Record แบบนี้เลยหรือไม่ นะครับ บางองค์กรที่อาจารย์เห็นเนี่ยเขาก็จะเขียนโปรแกรมขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะครับในฝั่งของโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมีน้องที่รู้จักมีน้องคนหนึ่งที่เป็น engineer เนี่ยเขาก็จะเขียน เขียนตัว ใช้ใช้ตัวโปรแกรมง่ายๆนะครับในการเขียนเป็น Skill Record หน้าตาลักษณะแบบนี้ออกมา เพราะเขามีพนักงานเยอะ แล้วเขาต้องทำ Skill Record นะครับคราวนี้เนี่ย เวลาเราทำ Skill Record มันก็จะมีประเด็นที่จะต้องพิจารณาอยู่บ้างนะครับตรงที่ว่า แล้ว เราจะมีรอบในการประเมินทักษะของพนักงานเนี่ยถี่บ่อยแค่ไหน นะครับ เท่าที่ดูเนี่ย เท่าที่พบนะครับมีอยู่สองวิธีนะครับมีอยู่สองวิธี วิธีการแรกเนี่ยก็คือกำหนดเวลาที่ชัดเจนไปเลยว่า ทุกๆทักษะเนี่ย ทุกๆทักษะเนี่ย จะมีรอบเวลาในการประเมินเนี่ยเพื่อปรับระดับ ทุกหกเดือน นะครับ เช่น ถ้าประเมินจากระดับหนึ่งไประดับสองเนี่ยนะครับก็จะ ก็จะ หกเดือน นะครับอีกหกเดือนถัดไปก็จะประเมินจากระดับสองไประดับสาม อีกหกเดือนถัดไปก็จะประเมินจากระดับสามไประดับสี่ ถ้าได้ skill ในระดับสี่แล้วเนี่ยนะครับอีกปีนึงเนี่ย ค่อยมา re assess กันอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็มาเรียกว่ามาประเมินทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่ายังมี skill อยู่ในระดับสี่หรือไม่ นะครับ อันเนี้ยก็จะมีข้อดีอยู่บ้างเล็กน้อย ตรงที่ว่า เมื่อกำหนดกรอบเวลาในการประเมิน skill ชัดเจนแล้วเนี่ย นะครับ มันก็จะ มันก็จะได้ ถึงเวลาประเมิน skill ก็ว่ากันทั้งองค์กรเลย นะครับ อันเนี้ยคงจะอยู่ในโหมดที่หัวหน้างานเนี่ยเขา เขาก็จะมีกรอบเวลาในการ train หรือว่า โอ เจ ที พนักงานก่อนที่จะเข้าระดับเนี่ยนะครับอย่างชัดเจน ถามว่าทำไมมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ โอ เจ ที อาจารย์มองอย่างนี้นะครับ อาจารย์มองว่าเรื่อง โอ เจ ที เนี่ย มันเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ ที่ ที่ท่านจะได้ ท่านจะได้ไป ทำให้พนักงานเนี่ย เขามีทักษะอย่างที่เราต้องการ ถ้าท่านต้องการชัวร์ๆว่าเขามีทักษะอย่างที่เราต้องการหรือไม่เนี่ย มันเป็นธรรมดานะครับ ที่เราจะต้อง train เขาเพื่อให้เรารู้เราเข้าใจเราเราเข้าใจ ขีดความสามารถไม่ว่าจะเป็นทักษะในเรื่องใดๆของเขาเนี่ยจริงๆนั่นเอง นะครับ กับอีกแบบหนึ่งครับ คือ แต่ละทักษะเนี่ยก็มีกรอบเวลาในการในการประเมินเพื่อเลื่อนระดับ skill เนี่ย แตกต่างกันไป นะครับ เช่นทักษะการทำความสะอาดเครื่องจักรเนี่ย นะครับ พอประเมินจากระดับหนึ่ง ไประดับที่สองเนี่ย นะครับ ก็คือใช้ช่วงเวลา probation ถ้าถ้า ประเมินแล้ว จากระดับหนึ่งไประดับที่สองเนี่ยคือช่วงเวลาหลังจากเข้ามาทำงานแล้ว โอ เจ ที เสร็จเรียบร้อยเนี่ยประมาณสักไม่เกินสี่เดือนเนี่ยตามระยะเวลา probation เนี่ยนะครับ ถ้าหนึ่งไปสองได้ก็ผ่านการทดลองงาน นะครับ แต่พอสองไปสามเนี่ย ไทยทักษะการทำความสะอาดเครื่องจักรนะครับใช้เวลาหกเดือน นะครับ จากสามไปสี่เนี่ยนะครับใช้เวลาแปดเดือนอย่างเงี้ยหรือใช้เวลาเก้าเดือนอย่างเงี้ย นะครับ อันเนี้ย ก็ต้องอาศัยการจำเอาสักนิดนึงนะฮะ โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้างานแบบนี้ก็มีนะครับ โดยโดยองค์กรแห่งหนึ่งที่เป็นที่ปรึกษาอยู่เนี่ยนะครับเขาก็ใช้วิธีการแบบนี้หัวหน้าก็จำเอาว่า ไอ้ทักษะอันเนี้ย นะครับมันมันมีรอบเวลาในการ train เพื่อปรับเลื่อนระดับยังไงบ้าง แล้วก็ถึงเวลาพอ train เสร็จแล้วจะปรับเลื่อนระดับเนี่ยต้องมีการทดสอบหรือมีการ test ในช่วงเวลาใด นะครับ โดยทั่วๆไปเพื่อไม่ให้มันหลุด เขาก็จะทำคู่มือ นะครับทำเป็นแบบสมุดพับเล็กๆอะครับเพื่อให้พนักงานรู้ เป็นเหมือนกับ handbook อะแต่ไม่ใช่คู่มือ คู่มือการ ข้อบังระเบียบข้อบังคับการทำงานนะครับ แต่เป็น handbook ที่เรียกว่าเป็น Skill Matrix Handbook นะครับ Handbook สำหรับการใช้การใช้ในการ โอ เจ ที ประกอบกับการทดสอบเพื่อปรับเลื่อนระดับทักษะของพนักงาน แต่ Handbook เนี่ยใช้ระยะเวลาแค่หนึ่งปี เพราะตั้งแต่ day one ที่เข้าทำงานนะครับ จนถึงหนึ่งปีเนี่ยนะครับคิดว่าพนักงานเนี่ยจะผ่านการประเมินคือมีทักษะระดับที่สามแล้ว สำหรับองค์กรตามตัวอย่างนะครับ มีทักษะระดับที่สามแล้ว โอเคนะครับ คราวนี้ บางองค์กรเนี่ย ก็จะใช้วิธีการเลยว่าอ่ะ เพื่อไม่ให้แต่ละทักษะเนี่ยมันซับซ้อนมากเกินไปเอางี้ก็แล้วกัน ทักษะระดับที่หนึ่งไประดับที่สองใช้เวลา probation ระดับที่สองไประดับที่สามไม่ว่าทักษะใดใช้เวลาหกเดือนไม่เกินนะครับ ระดับที่สาม ระดับที่สามไประดับที่สี่เนี่ยใช้เวลาไม่เกินหนึ่งปีนะครับอ่ะให้ ทุกหน่วยงานก็ ก็ใช้กรอบเวลาอันนี้ก็แล้วกันหรือจะ fix ไปเลยว่า หนึ่งไปสองเนี่ยช่วง probation สองไปสามก็คือหกเดือนนะสามไปสี่ก็คือหนึ่งปีนะ fix ไปเลยแบบเนี้ยแล้วทุก skill ก็ใช้ ก็ใช้กรอบเวลานี้เหมือนกันหมดในการประเมินนะครับมันก็จะมันก็จะง่ายหน่อยแต่ที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ที่ ทำยังไงจึงจะไม่เป็นภาระในการจดจำของคนที่เป็นหัวหน้างานนะครับ ทำยังไงจึงจะไม่เป็นภาระในการจดจำคนของคนที่เป็นหัวหน้างานเพราะถ้าเพราะถ้าลืมประเมิน skill ของลูกน้องเนี่ยสงสัยน่าน่าจะลำบากเลยอะนะครับเพราะลูกน้องก็จะคิดว่าเอ้ยประเมิน skill ไม่เอาจริงนะครับ ประเด็นเรื่องการประเมิน skill ไม่เอาจริงเนี่ยมีหลายองค์กรที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะครับเพราะด้วยความที่ไม่เอาจริงเนี่ยมันทำให้ ไอ้ความที่ไม่เอาจริงมันอาจจะเกิดจาก ไม่ได้ประเมินอย่างเข้มข้นนะคือจะลดปากกาถึงรอบเวลาหกเดือนแล้วอาจจะลดปากกาให้เลยหรือวงแรงเงาไอ้ตัว ไอ้ตัว skill matrix เพิ่มอีกหนึ่ง quarter อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้พนักงานรู้สึกว่าเออแหมมันไม่ได้รับการประเมินอย่างจริงๆจังๆแล้วก็เป็นที่แบบถกกันว่าเออตกลงแล้ว สรุปแล้ว พนักงานมีทักษะแบบนี้จริงหรือไม่นะครับอย่างที่คุยให้ฟังก่อนที่เราจะจบเบรกแล้วก็ end session ไปคราวก่อนนะครับ คือ พนักงานก็หรือโดยเฉพาะผู้บริหารก็จะเกิดความงงๆว่าเออตกลงแล้วคุณประเมินกันจริงๆจังๆเพียงใดหรือไม่ นะครับ บางองค์กร ก็มีประเด็นว่าที่จะลดปากกาประเมินทักษะ ในระดับที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันเป็นเหตุผลเพราะอย่างนี้ครับมันเป็นเหตุผลเพราะ ตัวของหัวหน้าเองเนี่ยก็ไม่อยากขัดใจลูกน้อง แถมลูกค้าเองก็ mark ไว้เลยว่าจะต้องมี skill ในระดับสี่เท่านั้น นะครับ เพราะว่า ฝั่งของจัดซื้อมา audit เราจัดซื้อของลูกค้าเนี่ยมา audit เราเพราะเราต้องส่งของให้กับเขาอย่างเงี้ยนะครับเราเป็นซัพพลายเออร์ให้กับเขาอะนะครับ เขามา audit เขาก็จะขอ audit ว่าพนักงานมี skill level ในระดับสี่หรือยัง skill matrix ได้ระดับสี่หรือยัง ไอ้ครั้นเราจะประเมินกันจริงๆจังๆซีเรียสมากเลยนะครับประเมินพนักงานไปได้แค่ระดับสามแบบเนี้ย มันก็จะไม่ผ่านเงื่อนไขดังนั้นก็ติ๊กเลยไปที่ระดับสี่เลยนะครับ เออมันก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อให้ขายของได้อะเนาะแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าเขาซีเรียสมากเลยเขาลงมา audit เขาขอทดสอบทักษะเลยนะ โดยเอาพนักงานคนนี้ที่ได้ระดับสี่เนี่ยมาสอนน่ะมาสอนพนักงานใหม่ให้ดูหน่อยสักสามสิบนาที มันก็จะเกิดการตกม้าตายกันเกิดขึ้นแหละแต่ก็ ไม่มั่นใจนะว่า เราจะเจอเราจะเจอแบบ audit จากลูกค้าของเราเองเนี่ยนะครับซีเรียสอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเจอมาปุ๊บมันก็จะเป็นประเด็นว่าเออแล้วเราดูกันมายังไงหรออย่างเงี้ยนะครับเพราะทักษะมันมีคุณลักษณะอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยเนาะคือถ้ามีแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยลืมนะฮะ คือถ้าคนมันมีทักษะความสามารถในการสอนงานคนอื่นได้เนี่ยมันก็จะสอนงานคนอื่นได้ ถึงจะไม่คล่องแคล่วเหมือนเดิมแต่ก็ได้ แต่ถ้า มี skill ในระดับสี่แล้วเคยสอนงานคนอื่นเขาได้เนี่ยนะครับแล้วพอมาวันนี้ลูกค้ามา audit แล้วบอกว่าสอนไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ลูกค้าก็คงอยากรู้คำตอบนะว่าเออมันเกิดจากเหตุใดกันแน่ มันเกิดความเปลี่ยนแปลงขนาดใดกันแน่มันจึงทำให้ทักษะที่คุณเคยมีที่คุณบอกว่าเคยมีเคยทำได้วันนี้มันทำไม่ได้เลยหรือทำได้น้อยมากอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะกลายเป็นประเด็นไปนะครับนี่คือส่วนที่สำคัญมากแต่สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องนึงเลยเนี่ยนะครับที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือ การ เชื่อมโยงมันเข้ากับ โอ เจ ที นะครับแปลว่าทุกๆระดับที่จะปรับเปลี่ยนไปเนี่ยมันต้องมีหัวข้อการสอนงานรองรับ นะครับทุกๆระดับที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันต้องมีหัวข้อการสอนงานรองรับ เรารู้แล้วว่า จากระดับสองไประดับสามเนี่ย จะประเมินในหกเดือนข้างหน้า นะครับเพราะตอนนี้เราประเมินรอบปัจจุบันละล่าสุดละ ปรากฏว่าน้องอยู่ระดับสองละ ในทักษะใดๆก็แล้วแต่ที่ตำแหน่งงานของน้องคนนี้เขาต้องการนะครับ อยู่ในระดับสองละ นะครับสมมุติว่ามีทักษะอยู่สี่ตัวที่ประเมินที่ระดับสองละ น้องคนนี้สมมติมีทักษะอยู่แปดตัวก็แล้วกันนะครับที่จะต้องประเมินเขาใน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 งานเขาเนี่ยเขาต้องใช้ทักษะอยู่แปดตัว มีสี่ตัวเขาอยู่ที่ระดับสองแล้ว นะครับแล้วเงื่อนไขขององค์กรก็คือว่า เมื่อจะประเมิน skill ของพนักงานจากระดับสองไประดับสามเนี่ยให้ใช้เวลาหกเดือน นะครับเพราะกว่าจะฝึกอบรม โอ เจ ที โน่นนี่นั่นเสร็จทดลองปฏิบัติงานให้เกิด skill ให้เกิดความคล่องแคล่ว ถึงขนาดที่จะเปลี่ยนจากระดับหนึ่งไประดับสองเนี่ยมันต้องใช้เวลาพอสมควรนะองค์กรกำหนดไว้ว่าคือหกเดือนอย่างเงี้ยนะครับ แต่อีกสี่ทักษะของเขา เขาอยู่ในระดับสามแล้ว โอเคนะครับเขาอยู่ในระดับสามแล้ว เรากำหนดไว้ว่าหนึ่งปี ให้ ให้ประเมิน ไประดับสี่ นะครับหนึ่งปีให้ประเมินไประดับสี่ นะครับ อ่ะ ในระหว่างที่เขาประเมินระดับสองไประดับสามของสี่ทักษะแรก นะครับ เราก็ต้องฝึกอบรมเขาอะครับ แปลว่าเราก็ต้องมามาคิดว่าไอ้ทักษะสี่ทักษะเนี่ยมันมีหัวข้อการสอนงานอะไรบ้าง นะครับแล้วก็ไปดีไซน์ โอ เจ ที ไปออกแบบหลักสูตรฝึกอบรม โอ เจ ที มาให้เรียบร้อยซะ จัดทำสื่อการสอนมี โอ เจ ที Trainer คนที่ได้ skill ระดับสี่ก่อนหน้านะครับหรือคนที่เป็นหัวหน้างานหรือจะเป็น internal trainer คนใดก็แล้วแต่นะครับที่จะมาทำหน้าที่ในการสอนงานเนี่ยเอาก็จะได้รู้ว่าเออ เราจะต้องแบบนี้นะ เราจะต้องมีแบบนี้นะ ส่วน เขาได้ระดับสามแล้ว ในสี่ทักษะ นะครับ เราจะประเมินเขาเป็นระดับสี่ ปกติ คนที่จะอยู่ในระดับสี่ได้เนี่ย จะต้องมีความสามารถในการยกตัวอย่างนะครับในบางองค์กรกันแล้วกันนะครับจะต้องมีความสามารถในการทำงานโปรเจกต์ที่มอบหมายได้ โดยเฉพาะ Work Improvement Project Kaizen Project อย่างเงี้ย หรือจะต้องไปทำ cross function project กับหน่วยงานอื่นเพื่อลด cost ลดต้นทุนได้จะต้องมีความสามารถในการแบบนี้ได้และจะต้องสอนคนอื่นได้ เอาล่ะ อีกหนึ่งปีเราจะต้องไป proof เขาว่าเขาได้ skill ในระดับสี่หรืออย่างปัจจุบันเขาสามในสี่ทักษะหลังเนี่ย ปัจจุบันเขาสาม นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะต้องไปฝึกอบรมเขาเรื่องอะไรบ้างครับ เรื่องของการสอนงาน นะครับหรือ train the trainer หรือการเป็นวิทยากรภายในหรือการเป็น โอ เจ ที trainer อ่ะหลักสูตรอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องการสอนเขาอะ ที่เป็นเรื่องการสอนเพื่อให้เขาเนี่ยไปสอนงานพนักงานใหม่ได้โอเคนะครับอ่ะอาจจะไป train เขาเรื่องทักษะการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหา อาจจะไป train เขาเรื่องของ ทักษะการใช้เครื่องมือในการปรับปรุงงาน นะครับอาจจะไป train เขาในเรื่องของทักษะการคิดวิเคราะห์จะ train เขาในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เพื่อให้เขาสามารถที่จะมี skill ในระดับที่สี่ได้สังเกตดูนะครับว่า skill ในระดับที่สี่เนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องสำคัญสำคัญอยู่ประมาณเนี้ย สอนคนอื่นได้อะในบางองค์กรก็จะมี ก็จะมี ปรับปรุงงานได้ นะครับอ่ะ วิเคราะห์แก้ไขปัญหา ที่หน้างานได้เลยโดยที่ไม่ต้องพึ่งพิงหัวหน้าหรือพึ่งพิงแต่น้อยอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะแปลว่า ในองค์กรแห่งนี้ควรจะต้องมีอีกสิ่งหนึ่งแล้วนะ ควรจะต้องมีอีกสิ่งหนึ่งแล้วนะ คือแผนการฝึกอบรมประจำปี นะครับนี่มุมมองอาจารย์นะครับ แผนการฝึกอบรมประจำปีเนี่ยจะต้องมีหลักสูตรต่างๆเหล่านี้ในการสอนพนักงาน อาจจะปีหนึ่งสองรุ่นอาจจะปีหนึ่งสามรุ่นสี่รุ่นก็สุดแท้แต่จำนวนพนักงาน โอเคนะครับ คือจัดฝึกอบรมเป็นรุ่นๆไปเลยอ่ะแล้วอ่ะ ไอหนึ่งปีของของฝ่ายเนี้ย อาจจะตกอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายน นะครับไอหนึ่งปีของฝ่ายเนี้ยอาจจะตกอยู่ในช่วงเดือนตุลา อีกหนึ่งปีของฝ่ายเนี้ยอาจจะตกอยู่ในช่วงของเดือนธันวาก็ได้ นะครับ อาจจะอยู่ในช่วงเดือนที่แตกต่างกันน่ะแต่เราก็เราก็มีหลักสูตรการฝึกอบรม ที่เราวางแผนไว้นะครับดูกรอบเวลาไว้ชัดๆนะครับแล้วก็พลอตไปเลยว่าเออเราจะมีการยกตัวอย่างมีการฝึกอบรมทักษะการสอนงานหรือการเป็น โอ เจ ที Trainer ในสี่รุ่นนะอย่างเงี้ย นะครับดังนั้นพนักงานคนใดก็แล้วแต่ที่ ที่จะเข้ามา เข้ามาทดสอบเพื่อดูว่าตัวเองมีทักษะในระดับสี่หรือยังเนี่ยก็ต้องไปเข้าหลักสูตรอบรมเรื่องนี้อีก นี่คือตัวอย่างหลักสูตรเดียวนะ ยังมีหลักสูตรอื่นอีกนะครับ เช่นหลักสูตรอะไรบ้างครับ เช่นหลักสูตร การคิดวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาอ่ะหรือการใช้ Why Why Analysis อย่างเงี้ยนะครับ หรือการวิเคราะห์ อาร์ ซี เอ อย่างเงี้ยนะครับอ่ะหลักสูตรเรื่องการคิดเชิงระบบอ่ะถ้าองค์กรนั้นจะทำ work improvement อย่างเงี้ยอาจจะมีหลักสูตร innovative thinking อย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้สุดแท้แต่ว่าเราต้องการเราต้องการให้ skill ในระดับ สี่ ของพนักงานของเราเนี่ยเป็นประมาณใดบ้าง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการกำหนดตัวชี้วัดแล้วล่ะกำหนดการปฏิบัติที่ต้องการในระดับทักษะต่างๆ แล้วล่ะนะครับ ว่าควรจะต้องมีอะไรบ้าง โอเคนะครับ